พี่ก็ค่อยไปซื้อเลนเพิ่ม
แกไม่เอาไว้
ถ่ายตรงนี้เหรอตรงนี้เอง
น้องเมย์เรียนเมื่อไหร่คะเห็นเมย์บอกมีจอง เมย์สุราษฎร์เจ้าของเรือ
ครับพร้อม
เป็นสปอนเซอร์
อยู่เปลี่ยนนะ
ไม่ดี ไม่กินอะไร
ที่เลยอ๋อคนทุกที่เหรอ
ที่บ้านพูดเหนือ
อ๋อ
สระบุรี
สระบุรี
พูดกับเมืองเลย
เสียงแสงสวย ไอ้คอให้ดึงถอยไปนิดนึงนะ เดี๋ยวจะให้แค่มันกรุบกริบนิดเดียว
แต่ไม่พูดเล่นพูดจริง
เออ
ไม่เอาเข่าเอาขาตรงค่ะอ๋อ ขาตรง แป๊บนึงนะพี่น้องไม่ทัน
ไปปิดไฟนำอยู่ขวาสุดอยู่ขวาสุด
เกือบสุดอ่ะ สวยสวยสวยเอาหมุนหน้าอย่างเดียว ค่อยหมุนตึ๊กตึ๊กไปทางกำแพงนะคะ ตอนนี้มือที่จับสบายเดี๋ยวลองปล่อยไปบ้าง
คุณจักเขาไปไหน
แล้วก็งอศอก นั่นแหละ
พี่เรียกพี่ต้อมอะไร
สวยเลยมือนั้นค้างไว้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวมุมนี้เธอได้นะ ที่จะลอง
เพิ่มก็ได้ เพิ่มไป
อ่ะ
เพิ่มไฟเพิ่มไฟไม่ใช่เลื่อน
มันกลับ
เพิ่ม
เจ้าของเสื้อเห็นไหม
อ๋อ เสื้อขาว ผู้ชายไม่ใช่ มือที่ถือพวงมาลัยทิ้งลงไปเลยกรีน
เหมือนใช้แฟลช
พวงมาลัยต้องถือบนหัวมันอะตั้งข้อมือ เออเออสวยละเออยิ้มอย่างนั้นเลยนะ โบต้องดูจอพี่อะ เนี่ย
เรียกเขามาดู อ๋อเขาไปใส่แต่คุณทับทิมอยู่
ช่วยจับผมให้หน่อย
พี่น้องต้องมาทางที่ จะได้เห็นหลังกับ
เวลาดูนี่มันดูเหมือนผอมมาก
อ่ะ หรือให้ทับทิมหมุน
แต่อันนี้เขา
พี่น้องนี่อยู่ตรงไหน
เอออย่างนี้ได้
สมส่วนนะ
เออโอเค
มีก้นมีอะไรแบบว่ามีสะโพก
ได้ ไม่เห็นล่างไม่เห็นเธอมีเดียม
ใช่ใช่เขาหน้าเล็ก ทั้งสองคนเลยเขาหน้าเล็ก
ล่างก็เห็น ไฟดับ ค่อยๆบิดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ90 องศาไปทางนู้นนะคะ เอาทรงชุดกับชุดได้ไหม
นัดคอมเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
มือขวาทิ้งเลย
60
แล้วก็หมุนเปิดไหล่เข้ากล้องนิดนึงตึ๊บ โอเค ปลายเท้าตามมานิดนึงก็ได้ค่ะมันไปโอเค หน้าตรงนี้ก็สวยนะ
พร้อม
เอามือที่ถืออะไรเตี้ยลงมาเลยค่ะ
ลานอีกแล้ว
สวยเลยแหละ
ยิ้มยังมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเต็มตัวจะสวยไหมน้อง มีเดียมพอแล้วล่ะอยู่ละ
อายุ
เผื่อยาวลงมาหน่อยนิ่งๆไว้ก่อนนะกรีนอุ้ยเอามือแตะผมเมื่อกี้ก็สวยนะ
นัดหลบนัด
ขอมีเดียมเผื่อไว้หน่อยเธออ่ะ
อืม
เธออยู่ฉันอยู่สวยละ
โอเค ขี้
ไป
ดี เฮ้ยไฟดับอยู่ปะ
ดับสิ
ไม่ไฟ
ไปดับ
นั่งอย่างนี้
สวย
นะ
หน้านี้สวย
แพนกลับไป
ก้มๆแบบนี้สวย
แพนไฟกลับไปนี่
เข้าไปแบบ
ไม่แพน
มาลายเตี้ยลงมาค่ะ
ใช่
เออ
เยอะไปเยอะไป
หน้าเหลี่ยมเมื่อกี้นะสวย
ใช้คำว่าแพนมันไม่เข้าใจ
ไม่แผนเข้าไปหาแบบ
เออ
เปิดตัวมันจะ
ได้ครับ
ไม่ได้บอกว่าเอาเข้าไปหาแบบ
เปิดอะไร
ฟิล์ม
ขอ
ไปเอาเลนกล้องที่ไหนกระเป๋ากล้อง
โอ้ยตายแล้ว
เอามาแล้วแม่ แต่อันเดียวเหรอ
เปิดเพลงไม่เข้ากับชุดไทย
เดี๋ยวพี่ให้ไฟเลือกหมดเลยแล้วกันช่วยไหม
ได้
เปิดคนนี้เปิดไหลเข้ากล้อง
ตรงไหล่เขาสวยนะ
เดี๋ยวมีเลี้ยงไว้ก่อน มาลายถือสองมือได้ไหมคะถ้าท่านี้
ไม่อยู่หรอกก็เอา
เดี๋ยวนะไอ้ไหล่นี้ทำไมมันอยู่ข้างวะแป๊บนึง สวยสวย ขาคู่ตรงไม่ต้องงอแล้วค่ะ
ร้อนเลยแต่ตอนนี้มันรู้สึกลม
เอ็นหลังมา
ไม่แต่วันนี้มันไม่ค่อยร้อน
เดี๋ยวลองดูอะไรกล้องมันจะ
ไม่คุ้มหรอกค่ะขยับมาดูทางนี้สิค่ะไม่คุ้มหรอกค่ะเปี้ยงเลยใช่ไหม
เออหน้าตรงนี้ก็สวย ได้มือที่หน้านี้สวยค่ะทีนี้มือจับสบายปล่อยลงไปทิ้งไปตรงๆเลยแค่นั้นพอถูกแล้วก็หมุนหน้าตุ๊บตุ๊บ สวยสวยเลยล่ะสวยมากๆโหหน้าตรงนี่สวยเลยนะกล้องๆแค่นี้ สวยมากเลย
ได้
เดี๋ยวเข้ามีเดียมได้พี่น้อย อ๋อไม่มีเดียมมันคู่นี่หว่าลืมไปเปิดหน้าคู่สอง
ใช่ ดีมาก อันต้องถอยขาไปหน่อยเพราะหน้านางมันแตกใช่ เอาสบายสบาย
แล้วกระโปรงมันแปลกๆนะแป๊บนึงนะพี่น้อง โอเคนะ หน้าตรง
เกิดหน้าตรงนี้
ใช่ ให้เอายืนคนหนึ่ง
ลองดู
เออถ้ากรีนมายืนฝั่งทับทิมทับทิมสวยละ ยืมให้ยืนอ่ะ สองอันไปเลย
พี่ยังไม่รู้เลย พี่เห็นตลกมันพูดว่าเขาจะฟัง
ไป
โอเค
ไหลไม่มีที่
เออ
ได้ไหม
สวยไอ้มือที่อะไรเจี้ยวมาเหรอเออ
นัดแทนจะมาแบบนี้ไปละ
สวยสุดๆอ่ะอยู่ไปกินเดี๋ยวกินไปกิน
อยู่
ถ้าที่น้องอยู่เหลี่ยมนี้แล้วเดี๋ยวบอกนะ จะได้ปิดหน้านางขึ้นมานิดนึง
มาละช่วงนี้เนี่ยเดือนสงกรานต์เนี่ย
สบาย
8 ถึง 11 ส่วนลด20 บาทเยอะนะ สมมตินั่ง 80 ก็เหลือ 60 แล้วอะ ลดมาเรื่อยๆมีสะสมแต้มด้วย เอาแต้มไปแลกนู่นนี่นั่นได้
กรีนเอียงหน่อยค่ะเอียงทางนู้นอ่ะ
บางที่ต้องจ่ายเงินก่อนส่วนใหญ่จะจ่ายเงินก่อน
ได้นะคุณส้มค่ะ
แต่พวกนี้มันกู้ได้ มันไม่ได้ลบออกไปหมด มันต้องสองชั้น
เออสวยจริง
อุ่นใจ
สบายนี่สบายดีสบายทับทิมเอาเข้าไปหลังก้นกรีนอ่ะ
เปิดก็ได้ไม่ใช่ขยับตรงนั้นปิดเปิดหรือว่าลองไอตัวขั้วติ๊กเกอร์อะ ขั้วติ๊กเกอร์ตรงไฟที่เสียบไฟดิ ไม่ใช่เสียบนั้นเสียบตรงไฟตรง body ไฟ
ดีมาก
มุมนี้
ตรงไหนอย่าไปอีกหน่อย
เนี่ยมันนิดเดียว
ไอ้รองเท้าโบ
รองเท้า
เดี๋ยวต้องกดขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวถ่าย
มา ขึ้นมา3.5ก็ได้
ชุดนี้เป็นชุดที่7
ไป พี่ตรงนี้ได้สักสามสองช็อตเฮ้ยสองชุดแล้ว เอาจริง
โอเค เธอลองมองมาลัยมองข้อมือสร้อยมันก็ได้นะปล่อยถือมาลัยทิ้งไปแล้วก็ดูสร้อยมือ เหมือนรจนาอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นไหมคะ โอ้ยอ่อนช้อยขึ้นมาเชียร์
ดูอ่อน
สวยงามนะเธอ
มาขอบคุณ
เมื่อกี้ก็เป็นเหรอ เมื่อกี้เป็นปะ ต้องรอดูไปสักพักหนึ่ง
มาลัยปกติมือเนี้ยมือซ้ายอ่ะทิ้งไปแล้วปล่อย เกือบได้นะ
กี่โมง
ไม่ได้อยู่นะ
ไม่ใช่กันถึงดีนะคะแดดร้อน
ปอนมาเลย
มีแล้วนะพี่ผมว่าได้มีแล้ว
อ่ะมาปล่อยทับทิมออกเอาครีมมาเดี่ยว เออสวยว่ะ อ่ะนี่เอาขาไว้อย่างนี้เลยนะห้ามกระดุกกระดิกเลยขาสวยแล้ว สวยสวย
ก็เขินอายก็ได้นะก็สวยดีนะ
ได้อยู่นะ
ถ้าเขินอาย
อุ้ยสวยเขาแต่ละอัน
สุดท้ายแล้วไงสุดท้าย
สวย
เขาบอกว่าจะโพสให้ พี่จุ๋มเขาบอกว่า
ได้แต่ว่ามือต้องแบบ
มันไม่มันติด
อย่าเยอะอย่าเยอะเออมือต้องเบา
มันเห็นฝ่ามือเยอะไปอ่ะ
เออจริตอ่อนนิดนึงลูก
จริตอ่อน
ๆเออเหมือนจะทัด
จริตเข้มไป
เหมือนจะทัดผมอ่ะ
อุ้ยสวยสักท่าหนึ่งสิวะที่มันแรงเสมอกันอ่ะ
พร้อม
เธอเร็วยิงมาดูดิกระโปรงได้ไหม ได้อยู่แล้วโอ้กระโปรงสวยแล้วเหลือแต่เธอที่ยังไม่สวยกันสองคนกระโปรงอันนี้สวยมากเลย เธอยิ้มแบบเขินๆนิดนึงก็ได้กรีนเธอจะได้เบาลงมานิดนึง
นี่ก็น่ารักดีนะ
เออน่ารักน่ารักใกล้มากแล้ว
ไม่ใช่
อันเมื่อกี้ ดีไหม คล้ายๆน่ารักดีนะ
เออเลิศ
แฟชั่นดีใช่ไหม
อ้าวไปเปลี่ยน
อยู่ ไหนไหนลองใหม่ คนนี้คนไหน
ขอบคุณค่ะนี่ต้องรอตั้งนานกว่าจะล่าง
เธอมาดูสิคะอ๋อ โอเคสวยมองกล้องบ้างไม่มองกล้องบ้าง งาม อ่ะอยู่แล้วก็เข้ามีเดียมเลย หลังสวยป่ะชุดเนี้ย หลังไม่
ไหนยิงไป
ยืนหน้าตรงก็ได้นะ หางไม่เกี่ยวใช่ไหม
หางไม่เห็นละ
หางไม่เกี่ยวเอาเลยลูก
เอาก็คือให้สุดพลังไว้
น้องน้อง
เธอโพสแต่ไม่เธอแตะแบบเมื่อกี้ใหม่แล้วเธอยื่นขึ้นมาจากกระโปรงเธอจากชุดเขาหันหน้ามอง
จิกกว่ากินอีกอ่ะ จิกกว่ากินอีกอ่ะ
ตายตายตาย
ดู
หน้าจิกจิก นี่ก็สวยเดี๋ยวนี้แต่ไม่ต้องยิ้มบ้าง สวยนะ
อยู่แล้ว ขอบคุณครับ